วันนี้นะคะ พี่อยู่ที่เบอร์ลิน เดี๋ยวจะมารีวิวห้องพักให้ดูก่อน ตรงนี้ก็มีอะไร มีตู้เสื้อผ้า ตู้ closet ทั้งหลาย ห้องฟรีนะคะ ห้องจัดจากอะไรนะ จากคริสต์มาสปาร์ตี้นะคะ เพื่อนได้ฟรีนะคะ แล้วก็ติดสอยห้อยตาม นี่ก็เป็นห้องที่เราจะนอน2 คืน ห้องใหญ่มาก ดูวิวห้องน้ำป๊าดมีอ่างอาบน้ำด้วย ว้าว เลิศ
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ เป็นแบบวีแกนทุกอันเลยนะคะ
วิวภายนอก ของเมืองเบอร์ลินนะจ๊ะ
นี่ทุกคนพี่จะให้ดูความเยอรมัน เตียงนี้นะ นอนได้2คน เขาก็มีผ้าห่มให้2อันนะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะผ้าห่มคนละอัน เป็นผืนเล็กๆนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นผืนใหญ่ ก็ของใครของมันนะจ๊ะ
โซนนี้ก็เป็นมินิบาร์นะคะ นี่ เอาตู้เสื้อผ้า One you in my bed วาซานแทนแทน
อันนี้ก็เป็น amenity นะที่เขาจัดไว้ให้นะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของ breakfast นะคะ อาหารเช้า ห้องที่เราได้นะคะ ก็คือรวมอาหารเช้าไปด้วยนะ ก็เป็นบุฟเฟ่ต์เล็กๆนะคะ แล้วก็พวกไข่พวกอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งเป็น à la carte เอานะคะ มาในส่วนของดินเนอร์นะ พี่ก็ดินเนอร์ที่โรงแรมนะคะ อันนี้ก็เป็นซุปนะคะ wonton soup เป็ดนะคะ ดินเนอร์ไม่ได้รวมกับห้องพักนะคะ ก็คือจ่ายแยกต่างหาก
ได้อยู่นะ
วันนี้พี่ก็สั่งเป็นเซตเป็ดปักกิ่งนะคะ น้องพนักงานก็มายืนแล่เป็ดอยู่ที่โต๊ะอย่างนี้เลยนะคะ เป็ดทั้งตัวนะคะ แต่ว่าเขาก็จะแล่เอาแต่หนังกรอบๆนะคะ
Everything. No way. So first of all, you spread the pancakes on the plate as a full moon. Full moon. And then spread a bit of hoisin sauce and put everything inside. Spring onions, pickled ginger, pickled radish. Two pieces are enough. And then you go for duck skin and put on top a bit of sugar for that caramelized and extra crunch taste. And then we roll everything together. Enjoy that as a wrap. Yeah. Feel free to eat with your fingers because we will bring the warm hand towels for you later. And pickled cucumbers with the peanuts, sesame, and fried garlic you can have on the side as a snack.
นี่ก็เป็นคอร์สที่2นะคะ อันนี้เป็นคอร์สที่3นะคะ อกเป็ดเสิร์ฟมากับ pork choy pickle นะคะ คั่นคอร์สด้วยซอเบต์นะคะ คอร์สที่4 คอร์สสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือข้าวผัดนั่น